วันก่อนที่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 ผม
ที่ที่ที่ดักผมตรงนู้นนะครับ ที่
ก็มีคนไปซื้อป้ายทะเบียนพี่เหรอ
ครับ
อ๋อก็เลยถูก
ครับก็ซื้อ
สวัสดีครับพี่วัดเป็นไงบ้างสบายดีไหม
สบายดีแต่ว่ามันปวดนะครับ
มันปวดนะครับพี่
ครับ
ปวดตรงไหนครับ
เส้นตามเส้นประสาทครับ
มันมัน ปวดมากกว่าขึ้นกว่าเดิมเหรอ
ปวดครับปวดตลอดเวลาครับ
อ๋อตอนนี้ปวดตลอดเวลา
ข้ามันก็ไม่ได้หลับได้นอนนะครับ
แล้วพี่ไม่ได้ไปหาหมอเหรอครับ
ไปครับแต่ก็ไม่ช่วยอะไรไม่ได้ ก็ อืมเส้นมันทำงานแต่คราวนี้มันทำอะไรไม่ได้คราวนี้ปวดเขาก็บอกว่าให้ไปหาทำงานให้มันเพลินๆไปวันๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ถ้านอนอยู่เฉยๆก็ปวดเส้นพืชคอเกินยกไม่ไหว
อืมแต่พี่ก็ยังขับรถได้อยู่ใช่ไหม
อ่าพอได้เพราะว่าพอดี เขาจ้างไปเข็นแตงเขาให้แตง
เจ้าไม่เข็นแตงมาเขาให้เท่าไหร่ครับ
ครับ เขาให้ตังค์ผมผมไม่เอาครับ
ทำไมถึงไม่เอา
ช่วยครับเขาเลยให้ผมเขาให้แตงผมมาด้วยครับ
ช่วยเขา อ๋อให้แตงพี่มาด้วย
ครับเดี๋ยวผมให้ ครับ
พี่ให้ผมเหรอ่ะไม่เป็นไรพี่
ครับ เอาไว้ครับ สนใจครับเดี๋ยวนะ
โอ้ขอบคุณครับพี่
เดี๋ยวช่วยผมเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับ
ผมไปเมื่อวันไหนนะไปเมื่อเดือนก่อนไหม
ใช่ใช่ใช่
เดือนกว่าๆเนาะ
ก็จำไม่ได้
จำไม่ค่อยได้นะ
เพราะมันก็ปวดมากก็ผมจะเบลอร์ครับ จำอะไรไม่ค่อยได้ครับ
คืออาการมันเป็นทั้งวันไหมครับพี่
ถ้ามันแล้วแต่ถ้าเกิดว่าฟ้าฝนตกครึ้มๆอากาศเย็นๆเนี่ยโอ้ย ปวด
อ๋อ
ปวดมาก
ปวดปวดทั้งตัวไหมหรือว่าปวดเฉพาะแขนซ้ายโอ้จะปวดเฉพาะแขนแขนขวา
แขนข้างเลยครับ ข้าง
ข้าง ข้างขวาทั้งซีกเลยใช่ไหม
ครับ ปวดขา
อ๋อ
บางครั้ง อยู่ดีๆก็เดินไปอะไรนี่ก็ลืม จนจำอะไรไม่ได้ครับ
พี่วัดครับอันนี้พี่สุภาพรนะพอดีวันเกิดเขาเขาก็เลยฝากซื้อข้าวสารอาหารแห้งมาให้นะครับ ครับมีไข่ ข้าวสารก็มาม่านี่เป็นนมนะพี่นมนะ
วันนั้นเพื่อน หลานเข้ามาจากกรุงเทพเขา ถูกป้ายทะเบียนรถผม <laughs> เขาก็ซื้อขนมซื้ออะไรให้ลูกชายครับ
วันก่อนที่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 ผม
ที่ที่ที่ดักผมตรงนู้นนะครับที่ผมฝากมือผมจอดครับ
ครับแล้วก็มีคนไปซื้อป้ายทะเบียนพี่เหรอ
ครับ
อ๋อก็เลยถูก
ครับก็ซื้อขนมซื้ออะไรไว้ให้ลูกชายครับ
ซื้อนมมาให้พี่ อ๋อเขาเห็นผมโพสต์เขาก็เลยเห็นในโพสต์
ใช่เขามาให้ผมมาให้ผมดูครับ
เขาก็เลยจำ อ๋อ อ๋อโอเคโอเค อ้าว นี่คุณสุภาพรนะพอดีวันเกิดเขาเขาก็เลย ฝากผมซื้อเอามาให้ แล้วก็ พี่วัดครับครูตุ้มอ่าจากบุรีรัมย์นะ ฝากให้ผมอ่ะเอาเอาเงินมามาให้พี่นะห้าร้อยนะครับพี่ ก็เอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายค่าขนมลูกแล้วก็ค่าน้ำมันน้ำมันนะค่าเอาไว้ใช้นะ ครับพี่เขาฝากผมมาให้ ครับครับครับ